สวัสดีครับ พบกันอีกเช่นเคยกับช่องมูมาวลีคลิปนี้ก็มาอัปเดตข่าวสารของสาวไทยของเรากันอีกแล้วครับ ก่อนหน้านี้แฟนๆหลายคนเราก็ได้เห็นโฉมชุดใหม่ของทัพนักตบลูกยางสาวไทยของเรากันไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วครับ หลายๆคนก็ถูกใจมากๆ เพราะว่าเสื้อปีนี้สวยมากๆเลยครับ ถือว่าสวยมากๆจริงๆ จากแกรนด์สปอร์ตเลยครับ จึ้งมากจริงๆสำหรับชุดสาวไทยปีนี้ที่จะลุย VNL ในวันที่ 16 พฤษภาคมนี้ครับ ซึ่งล่าสุดแอดมินก็จะพาทุกคนมาอัปเดตข่าวสาร มาดูความน่ารักเพิ่มเติมจากสาวไทย ที่เมื่อวานอาจจะไม่ค่อยได้เห็นกันครับ ก็คือบีมพิมพิชยาก๊กรัมย์นั่นเอง เธอมาในลุคสวยสดใสเลยครับ หรือว่าจะเป็นเตยหัตถยาภาพนี้น่ารักกันมากๆเลย ถ่ายภาพคู่กับบีมครับ นอกจากนี้ก็ยังมีอีกหนึ่งสาวที่เมื่อวานแฟนๆ หลายๆ คนถามหาเหมือนกัน ก็คือเพียวอัจฉราพรคงยศครับ เธอมาแล้วนะครับ ได้เห็นภาพของเธอแล้วกับการสวมชุดลุคชุดใหม่ของทีมชาติไทยของเรา สวยสดใสมากๆเลยครับเพียว ดูจากสีหน้าต่างๆ ก็ดูสดใสมากๆเลยครับ ก็เอาเป็นว่ารอเชียร์รอให้กำลังใจสาวไทยของเรากันครับ กับการแข่งขัน VNL 2024 ที่จะถึงเร็วๆนี้ก็คือคืนวันที่ 15 หรือว่าตามหลักเวลาสากลก็คือวันที่ 16 นั่นเองครับ เวลาตี 3 ครึ่งครับ มารอให้กำลังใจสาวไทยของเรากันครับ